สนกันแล้วนะสนกันแล้วนะ โอ้โหดูปีนป่ายกัน สนแล้วสนแล้ว เจ้าพาน้องสนใช่ไหม ใช่ไหมเจ้า พาน้องสนใช่ไหมลูก เจ้าตัวนำเลยใช่ไหม นำน้องเลยใช่ไหมดูสิเนี่ย ใช่ไหมเจ้าจมูกสีชมพู เต้าเต้า เต้าเต้านำน้องเหรอ เนี่ยดูสิเนี่ย ปีนป่ายกันเก่งมาก เก่งมากๆเลยหน้าแหลม <laughs> หน้าแหลมผู้ชายเลยเนี่ย หน้าแหลม ปีนป่ายกันเก่งมากนั่นน่ะ เจ้าของบ้านไปไหนมาเล่นที่ของเขาเนี่ยฮะ เจ้าของบ้านไปไหน เอาเลี้ยงเจ้าของบ้านไปไหน ฮะ ตามหาเจ้าของบ้านสิเจ้าของบ้านหายไปไหนเนี่ย เออคนอื่นเข้ามาเล่นบ้านตัวเองหมดเลยเนี่ยเจ้าของบ้านหาย โอ้ย เล่นกันคึกคัก คึกคืน เอาเอาเอา <laughs> ที่หัวกัน น่ารักจังเลยลูกฮะทำไมแมวน้อยน่ารักขนาดนี้ แมวน้อยเอ้ย แมวน้อยดวงเดือนเหรอคะ หนูชื่อดวงเดือนเหรอคะ หนูชื่อดวงเดือนเหรอคะลูกเอ้ยปากสีชมพูเอ้าเขาเจ้าน้องกำลังหาวเขาเจ้ามันสะกิดน้องทำไมอะลูก น้องกำลังหาว ไปดูซิเจ้าของบ้านหายไปไหน อาตาเอ๋ เจ้าของบ้านอยู่นี่เหรอ รู้ไหมเนี่ยเขากำลังเล่นบ้านตัวเองอยู่เนี่ยฮะ นั่นน่ะน่ะเห็นไหมได้ยินไหม เขาเล่นบ้านตัวเองอยู่น่ะมานะเอ้ย มานะทำอะไรลูก มานะ มานะครับ ทำอะไรลูก ปะกวย หญ้างามเชียว ฝนตกหญ้างามมาก เขาไปเล่นเขาไปยึดบ้านหนูแล้วหนูรู้ไหมเนี่ยฮะ รู้ไหม รู้ไหมลูก เออเขาไปยึดบ้านหนูแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีบ้านอยู่แล้ว อ๋ออ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นใครมาใครมาตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้น เออใครลูกใครกล้วยไข่ กล้วยไข่มา ตรงนี้เป็นบ้านใหม่ของหนูเหรอหนูชอบตรงนี้เหรอลูกตรงนี้จะเย็น ขนาดแดดออกก็ยังนอนตรงนี้เลยนะคะลมลมธรรมชาติจะมาจะมาทางนี้มาเนี่ย มาแล้วเขาก็เย็น นอนสบาย เขาเลยชอบแล้วก็พื้นก็เย็นนะคะพื้นเย็นด้วยเขาเลยชอบ ชอบมากใช่ไหม ชอบมากใช่ไหมลูก ไหนมีเสียงโชว์หน่อยเร็ว มีเสียงน่ารักน่ารักโชว์หน่อยเร็วๆมาแล้ว ดอกแก้วมาแล้วดอกแก้วตามแม่มาแล้ว แก้วตามแม่มาแล้ว เออ เห็นไหมเมื่อกี้เขาไปกินน้ำ เขาไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กล้วยไข่ไปกินน้ำนี่ มาสำรวจมาสำรวจ โอ้มากินมั่งเออ เออน้ำเขา อืมเห็นเขากินก็มากินมั่ง ร้ายนะเนี่ยเขาเนี่ย นั่นหันมองหันมองกล้วยไข่ เนี่ยกล้วยไข่กล้วยไข่มานะ กล้วยไข่มานะ โอ้เด็กๆดูนกกันนะคะ นั่งดูนกกันเต็มเลยสาวอบต นั่นยายสตองสแตม แม่แม่แก้วตา นั่งดูนกกัน นกมาเยอะเลยนะคะนี่นี่นี่ตรงที่เขายืนอยู่ก็มีนกมานะคะ นี่ ตรงที่เด็กๆยืนอยู่เนี่ยก็มีนกมา เนี่ยเนี่ย อุ้ยธรรมชาติเอาเอาเอามือติดมือติดเอาเอาละสิลูกฉัน <laughs> โอ้ยเออ ออกมาแล้ว ดูเขาดูนกกันน่ะ นกมาเต็มเลยนะคะ บ้านนี้เป็นเขตอภัยทาน บ้านนี้เป็นเขตอภัยทานนก นกจะมาเต็ม หญ้าเขียวชอุ่มเลย มานะนอนสบายใจ อ่ะกินน้ำอิ่มแล้วเหรอกินน้ำอิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอ ฮะ กินข้าว เลอะเทอะเลย ถ้าตรงไหนมีข้าวหกแบบนี้แสดงว่าตรงนั้นที่เขากินข้าวนะคะ แสดงว่ากินตรงนั้น เขากินแล้วก็หกเลอะเทอะ ตอนนี้เขาสุกเขาสุกติดข้างบนในบ้านนี้ติดในบ้านนี้แหละแล้วก็นอนเฝ้า นอนเฝ้าแตงโม แล้วก็ไว้ทะเลาะกับแตงโม ไว้ขู่แตงโมนะคะ ทะเลาะกับแตงโม ดอกแก้ว แก้วเอ้ย มาอยู่นี่ก็ดีข้าวสุกไปอยู่ตรงโน้นข้าวเหนียวข้าวปั้นชอบแกล้งหนู ชอบขู่ มาอยู่ตรงนี้ก็มาขู่กันเล่นๆกับ แตงโมเอา ครับครับครับ ออกมาให้แม่บัง มาให้แม่บังเหรอให้มาถ่ายหนูเหรอ ฮะ ให้มาถ่ายหนูว่างั้น <laughs> เอ้ย อากาศช่วงกลางวันจะร้อนร้อนมากๆเลย เดี๋ยวไปเอาวิเศษเข้าบ้านก่อน มารับ แอร์หน่อยเพราะว่า ข้างนอกก็ร้อนเรื่องครัวนี่ก็ร้อน ข้าวสุกห้ามทำน้องนะทำน้องไม่ได้นะ นั่งมองหน้าเขาอีก สุกไม่เอานะสุกข้าวสุกไม่เอานะ น้องมานั่งมองหน้าเฉยๆไม่ได้เหรอลูก แค่น้องนั่งมองหน้าเฉยๆเออ แน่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  แน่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  ไม่ได้มองอ่ะนั่นนั่นนั่น ไม่ได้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  ไม่ได้ หนูอย่านักเลง หนูนักเลงไม่ได้โอ้ นี่เดินใส่เขาเลย ไม่ได้ ไม่ได้เดินใส่เขาเลยไม่ได้ เขานั่งเขาอยู่ดีๆเออ ไม่ได้นะลูก เดินใส่แบบนี้หนูหนูโดนตบเลยนะ โดนตบเลยนะ ไม่ได้นะลูกไม่ได้นะ เออ ถ้าสุกถอยไปลูกไปถ้าสุกถอยไปแล้ว ถ้าสุกถอยไปแล้วลูก สุกถอยไปนะไปลูกไป เออข้าวสุกเขานอนดีๆนะลูกไม่เอาไม่เอา ส้มซ่าหนูอย่านักเลง โอ้โหนักเลงเดินไม่ได้ เออนักเลงสามขาสี่ขา <laughs> นักเลงขาไม่แข็งแรงแต่มันเก่งเขาอ่ะไม่ได้ ไม่ได้นะลูกมาข้าวสุกไปข้าวสุกมาหาแม่มา สุกครับ สุกไปหาแม่มาลูกมา มาเร็ว แตงโม มาหาแม่มา ไปเดี๋ยวแม่ไปหาวิเศษแล้วไปเร็วเร็ว ต้องจับแยกก่อน จับแยกก่อนก่อนจะไปหาวิเศษเออเออมามา อาจจะนอนตรงนี้ เดี๋ยวต้องแยกส้มซ่าก่อน เอะมานอนที่เดิมของหนูนะ ไปอยู่ใกล้เขาไม่ได้เออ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 ไม่ต้องไปว่าใครเขาหรอก อืมนอนที่เดิมของหนูนะ ไปตรงโน้นเดี๋ยวโดนพี่ข้าวสุกเขาตบเอานะรู้ไหม เออเออเออ เออเออเออไม่ต้องไปว่าเขาให้เขายืนเฉยๆเขายืนเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไร แบ่งกันบ้าง บ้านทั้งหลังอ่ะจะเอาเป็นของหนูคนเดียวไม่ได้ แบ่งกันบ้าง รู้ไหม ทั้งหลังจะเป็นของหนูคนเดียวไม่ได้ลูกต้องแบ่งกัน ใช่ไหมใบตาลใบตาลอ้วนท้วนเลยใบตาลอ่ะ ใช่ไหม เอออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวไปดูเขา วิเศษก่อนเอาวิเศษมาในบ้านก่อนร้อน อากาศร้อน มานอนแอร์ในบ้าน ข้างนอกร้อน ร้อนมาก แตงโม แตงอ่อน แตงไทยนะคะ กลุ่มนี้เขาอยู่ด้วยกันนะคะ ข้าวเจ้า ดวงดี ข้าวสุก อ่ะ นอนดูกัน นอนดูกันนะ นอนคุยกันนะ เดี๋ยวเปิดแอร์ตัวนี้ให้ จะได้ไม่ร้อน แต่ก็มีลมมาข้างหลังที่ส้มซ่านอน แต่นั่นแหละจะมีลมอยู่นะคะ เดี๋ยวเปิดแอร์ตัวนี้ให้เขา